ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่หน้าโครงการของ แจส กรีน วิลเลจ เลยค่ะคูบอนนะคะพี่สุพจน์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสาขาที่ห้าของเรา
ตรงนี้ ค่ะ
ก็ถือโอกาสเป็นช่วงเฉลิมฉลอง
ค่ะ
นะครับ สำหรับคนคูบอนนะครับครับ
มา มาก็ได้ทั้งครอบครัวเพราะว่าเรามี
ครับ
โซนที่เหมาะกับทุกวัยใช่ไหมคะพี่พจน์
ทุกวัยครับ
วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะของ บริษัท เจ เอ เอส Asset จำกัดมหาชนเกียรติจากทางผู้บริหารนะคะคุณสุพจน์สิริกุลพัฒน์นะคะจะเป็นผู้มาบอกเล่านะคะกับเรื่องราวความสำเร็จของโครงการนี้แล้วก็รวมถึงการต่อยอดโครงการใหม่ๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะซึ่งจะทำให้เรามองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่าในปี หกห้า ค่ะแจ๊สจะเดินหน้าเติบโตไปอย่างไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณพี่สุพจน์นะคะมาพาเรามาดูกับความสำเร็จของโครงการใหม่ในวันนี้นะคะบอกเล่ากันสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ความเป็นมาเป็นไปการเดินหน้าต่อยอดของ community mall นะของตัวแจ๊สเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงต่อไปบ้างคะสำหรับโครงการนี้ด้วย
การออกแบบเอ่ยอะไรเงี้ยเราก็พยายามคิดถึงสิ่งเหล่านี้เป็นสำคัญ นะต้องบอกกันว่าโครงการ แจส กรีน วิลเลจ คูบอนเรา เราเป็น Open Mall
ค่ะ
นะครับเราเป็น mall ที่เปิดโล่งเราเน้นพื้นที่สีเขียวนะครับเราก็อยากเรียกตัวเองว่าเป็น Smart Community เหมือนกันเราอยากจะใช้คำลักษณะนี้นะฮะเพราะมันมีโลกของดิจิตอลมันมีโลกของคริปโตมันมีโลกของโทเค็น ที่เราจะเติบโตไปกับมัน
อย่างนั้นน่ะเราก็ต้องมองไปที่เรื่องของ เจ ฟิน Coin สิคะที่เรารู้จักกันดีนะคะแล้วก็น่าจะใกล้ชิดกับทาง แจส Asset อยู่พอสมควร
คือจริงๆต้องบอกว่า เจ ฟิน Coin เป็นมีความใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เจ ฟิน Coin เนี่ยเป็น coin ของบริษัทในเครือของ เจ Mart Group นะครับตัว JAS Asset เองเราก็เป็นบริษัทในเครือ เจ Mart Group
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่ปี จริงๆปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะเราเริ่ม เราเริ่มจับมือกับทางบริษัท เจ วี ซี นะครับที่เป็น เจ้าของ เจ ฟิน Coin เนี่ยในการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อจะทำให้ เจ ฟิน เจ ฟิน Coin เราเนี่ยมาใช้ใน ใน Ecosystem ของ JAS Asset ได้มากให้ได้มากที่สุดนะฮะจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มตอนนี้ก็คือ Tenant เราทุกคนนะครับผู้เช่าห้างเราทุกคนนะครับทุกร้านค้าไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตลาดมือถือ ไอ ที Junction นะครับหรือแม้แต่กลุ่มของร้านค้าเช่าในห้างสรรพสินค้าในนามของ The Jazz ทุกทุกทุกสาขา สามารถชำระค่าเช่าที่ JFIN Coin แล้วในปัจจุบัน นะครับซึ่งเราเราให้ส่วนลดด้วยในการชำระค่าเช่าที่
อืม
JFIN Coin
โอ้อันนี้ดีเลยค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นนวัตกรรมเป็นแนวทางที่เราอยากจะ เอาเรื่องของ อนาคตมาไว้กับการใช้ชีวิตแบบ Community Mall ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับแน่นอนในปีหน้าเราก็อยากที่จะเห็นว่าคนที่จะมาใช้ชีวิตในมอเรา ก็ใช้ชีวิตทั้งเงินสดก็ได้ นะครับและดีที่สุดสำหรับเราเราอยากเห็นเป็น cashless mall ได้ไหมเป็น Crypto Mall ได้ไหมอันนี้เป็นโลกที่เราอยากเห็นในอนาคตแน่นอนที่เรามี
อ่า
plan จะ grand opening กันที่ที่นี่นะวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับนั่นก็คือที่
อ่าใกล้มาแล้ว
ก็จะได้เห็นงาน grand opening ที่นี่แน่นอนสำหรับ JAS Green Village คูบอนเราโฟกัสในเรื่องการทำศูนย์การค้าชุมชนนะ อีกอันหนึ่งซึ่งเรา study มาสองปีแล้ว
ค่ะ
นะนั่นก็คือการจับในกลุ่มของธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุ
อืม
นะครับ เรามีแบรนด์ที่เราจะเปิดตัวนะครับบ้านผู้สูงอายุนะครับเราเรียกมันว่าซีเนล่า
ซีเนรา
ซีเนล่า Senior Wellness นะครับซึ่งซีเนล่า Senior Wellness เนี่ยจะเป็นบ้านผู้สูงอายุ product แรกของเรานะครับที่จะเปิดปลายปีหน้า
ค่ะ
นะครับปลายปีหน้านะครับก็จะเปิดที่คูบอนนี่เหมือนกัน
อืม
นะครับเราเอาพื้นที่เจ็ดไร่นะครับในสี่สิบไร่เนี่ยเราแบ่งมาเจ็ดไร่ ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับ Senior Project ซึ่งเจ็ดไร่เนี่ยดูแลผู้สูงอายุเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเตียง นะฮะนั่นคือว่าเราต้องการก็คือว่า
Exclusive มาก
เราอยากให้เขาเป็น private exclusive มากๆใช่เรารับปีหน้าเนี่ยรับรู้รายได้เต็มปีเลย
ๆค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนของโปรเจกต์ Senior Wellness เนี่ยเรามี plan จะเปิดไตรมาสสี่ปีหน้า
อืม
นะครับก็ก็เป็นโปรเจกต์ต่อยอดของเรา
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างเขาเรียกสร้าง passive income ให้ตัวบริษัทมีความแข็งแรงอย่างต่อเนื่อง นะครับเราอยากสร้าง Senior Wellness หลายๆที่ เหมือนที่เราสร้าง แจ๊สหลายๆห้าง นะครับนั่นก็คือบริบทที่เราวางไว้ต่อไป เราอาจจะได้เห็นว่าต่อไปทุกๆที่ที่แจ๊สไปสร้างห้าง ก็จะมีบริบทของ senior ที่เราอยากดูแลเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
ในทุกๆที่นะครับอันนี้ก็เป็น mix เขาเรียกเป็น mix สไตล์แจ๊สแอสเซทแล้วกันที่เราอยากจะ อยากจะต่อยอดให้ชุมชนที่เราไปครับ
พอจะพูดได้อย่างนี้ไหมคะว่านับจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเกิดการลงทุนใหม่หรือว่ามีการต่อยอดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นในส่วนของ JAS Asset จะต้องมีคำว่า
ครับ
Smart อยู่ในนั้นเสมอ
เราก็อยากได้แบบนั้นนะนะฮะเพราะฉะนั้น Smart Community Smart Senior นะครับซึ่งเราก็คิดว่า มันน่าจะตอบโจทย์กับเทรนด์ในยุคปัจจุบัน แล้วก็เป็นเทรนด์ที่มันจะมีต่อไปในอนาคตนะครับ เราได้ศึกษาหลาย ๆ เรื่องเราเห็นแล้วแม้แต่ senior product สมัยใหม่เนี่ย ไฮเทคทั้งนั้นเลยสำหรับ senior ในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่ชุมชนปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็ไฮเทคเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นโจทย์ที่เราต้องทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องได้รับสิ่งเหล่านั้น เขาต้องไม่ใช่กลุ่มคนที่ตกยุคไปไหนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สนุกครับทำให้เรา คิดและดีไซน์หลาย ๆ เรื่องเพื่อให้ให้ทัน ทันเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา
บางท่านสนอกสนใจในการที่จะมาเปิดร้านมีสินค้าอะไรที่อยากมานำเสนอที่นี่
หน่อยกีตาร์ feel สักหน่อยโอเคเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้แป๊บ ฟังเพลงแป๊บนึงกว่าจะขายของ
สำหรับเป็นเอสเอ็ม อี ทางโครงการก็พร้อมรับนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้เลย
ชุดต่อไปนี่